ตอนนี้มันมีเรื่องของความรุนแรงในโลกในรูปแบบที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์แล้ว
อะไรอะคะ
นะครับก็อย่างเช่นบูลลี่หรือแม้กระทั่งการถูกล่วงละเมิดถูกหลอกแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศเมื่อก่อนเราอาจจะพูดถึงบริบทของออฟไลน์ทางกายภาพกันอย่างเดียวใช่ไหมครับเรื่องการถูกทำร้ายอะไรก็กายภาพรุนแรงแม้กระทั่งทางเพศก็กายภาพ
ใช่ค่ะใช่ใช่ อ๋อรวมอยู่ในอันนี้ด้วยเนาะมันเป็นรายละเอียดโอ้โห
ตอนนี้มันเริ่มผสมผสานกันเป็นโลกเดียวกันของเราแล้วนะครับซึ่งก็มีความท้าทายยูนิเซฟเคยทำ study นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเด็กถูกล่วงละเมิดแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศออนไลน์เราพบว่า 9% ของเด็กอายุ 12-17 ปีในประเทศไทยนะครับ
โอ้
เคยถูกล่วงละเมิดแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศออนไลน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งมาแล้ว 9% ของเด็ก 12-17 ก็เทียบได้ประมาณอย่างต่ำ 400,000 คน จริงๆแล้วถ้าเรามองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องยากหรือเปล่าผมว่าอยากให้มองง่ายๆอย่างเรื่องของการใช้เวลากับครอบครัวการสร้างสัมพันธภาพืในครอบครัวซึ่งเป็นเหมือนพื้นฐานที่สำคัญเลยครับน้องๆก่อนจะตกไปเป็น
อ ม
เหยื่อหรือเป็นภัยอะไรต่างๆเหล่านี้เขาจะหันมาหาเราก่อนนะครับซึ่งอันนี้ครอบคลุมเด็กทุกกลุ่มนะครับคุณอุ๋ยไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ทั่วไปหรือพิการเองนะครับรวมถึงการสนับสนุนจากหน่วยงานใกล้ตัวคนรอบตัวเด็กอย่างคุณครูเองก็ช่วยได้ครับเพราะบางทีพ่อแม่ก็มีข้อจำกัดในหลายๆเรื่อง
อืม เด็กทั่วไปและเด็กพิการ อืม อื มอื
ชุมชนเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่งของระบบคุ้มครองเด็กครับการมีส่วนร่วมของชุมชนการมีส่วนร่วมของน้องๆเยาวชนเอง
ม อืม ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสันติมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยคุณสันติก็คือทำงานอยู่ที่ยูนิเซฟซึ่งยูนิเซฟก็ทำงานด้านการพิทักษ์สิทธิเด็กแน่นอนสิทธิเด็กนั่นก็คือรวมถึงคนพิการด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าสิทธิที่เด็กเนี่ยเด็กทั่วๆไปกับเด็กพิการเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างไหมคะ
สิทธิเด็กจริงๆเป็นเหมือนภาพใหญ่มากกว่าซึ่งจะครอบคลุมถึงเด็กทุกกลุ่มนะครับในประเทศนั้นๆเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอิงไปตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กครับเราพูดถึงเด็กก็คือบุคคลที่อายุต่ำกว่า18ปี
อืม ต่ำกว่า18ปีลงไปก็คือเป็นเด็ก
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะครอบคลุมถึงเด็กทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาลักษณะทางสังคมกลุ่มน้อยกลุ่มพิการหรือกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือรูปแบบต่างๆทุกอย่างรวมอยู่ในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กได้รับการคุ้มครองสิทธิเด็กตามนั้นเลยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งอนุสัญญาสิทธิเด็กเนี่ยจริงๆก็เป็นเหมือนกฎหมายระหว่างประเทศครับเราพูดถึง สิทธิสำคัญ4ด้านซึ่งจริงมันมีรากฐานมาจากเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นสิทธิปกติที่พวกเราทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะครับแต่ก็สิทธิเด็กก็คือมนุษย์ที่เป็นเด็กใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดถึงสิทธิ
อืม ค่ะ
ส่วนที่1ก็คือเรื่องของสิทธิในการมีชีวิตรอดคือเกิดมามีชีวิตรอดนะครับ2พอมีชีวิตรอดแล้วเราก็ต้องได้รับการพัฒนาก็คือมีสิทธิที่ได้รับการพัฒนา
การมีชีวิตรอด อื
เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับการเติบโตได้เรียนหนังสือได้เข้าสังคมนะครับส่วนที่3ก็คือสิทธิเรื่องของการได้รับการปกป้องคุ้มครองเนี่ยเราพูดถึงเด็กที่ถูกทำร้ายถูกล่วงละเมิด ถูกแสวงหาผลประโยชน์และถูกทอดทิ้งเด็กไม่ควรจะถูกกระทำรุนแรงแบบนั้นนะครับแล้วก็สิทธิในส่วนที่4นะครับก็คือสิทธิในการที่จะมีส่วนร่วมคือเด็กๆเนี่ยควรจะมีสิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะครับในการทำงานหรือ
อืม อืม
เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีผลกับเขานะครับเราควรจะได้รับฟังสิ่งของเขานะครับเราควรจะ
อืม
ได้มีโอกาสให้พวกเขาได้สื่อสารนะครับซึ่งสิทธิเด็ก4ด้านสำคัญตรงนี้มันอยู่ภายใต้หลักการสำคัญอีก2ข้อข้อแรกก็คือเรื่องของการไม่เลือกปฏิบัตินะครับก็อย่างที่เราคุยกันวันนี้ว่าเด็กมันมีหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นควรจะต้องปฏิบัติกับเด็กทุกกลุ่มไม่แตกต่างกัน
อื ม อืมซึ่งก็รวมถึงเด็กพิการอยู่ในนั้นด้วยไม่เลือกปฏิบัติ
นะครับ รวมถึงเด็กพิการด้วยแน่นอน ใช่ครับซึ่งเรื่องของเด็กพิการเองเนี่ยประเด็นการเลือกปฏิบัติเนี่ยก็ควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
ผลประโยชน์สูงสุดของเด็กคือหลักการนี้ก็คือพูดถึงว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจในส่วนของ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยให้เราคิดถึงประโยชน์ที่มันสูงสุดที่มันจะเกิดกับเด็กก่อนซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกฎหมายประเทศตัวอื่นๆด้วยนะครับพวกกฎหมายเรื่องสิทธิมนุษยชนอื่นๆเนี่ยก็ครอบคลุมนะครับแต่ผมคิดว่าที่เกี่ยวข้องก็คือสิทธิเด็กหลักๆแล้วก็อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของผู้พิการนะครับซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยทุกอนุสัญญามันอาจจะมีการทับซ้อนกันนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็คิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาในส่วนของการนำหลักการสำคัญเหล่านี้มาสู่การปฏิบัติครับ
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
อนุสัญญาสิทธิเด็กข้อที่ 23 ก็พูดถึงเรื่องของสิทธิของเด็กที่เป็นเด็กพิการ
เด็กพิการอืม
ในการที่จะไม่ถูกเลือกปฏิบัติแล้วก็มีโอกาสเข้าถึงบริการที่สำคัญในแต่ละเรื่อง
อืม
นั่นหมายความว่าระหว่างประเทศให้ความสำคัญกับเด็กกลุ่มนี้เป็นพิเศษด้วยแล้วก็เข้าใจถึงลักษณะธรรมชาติว่า เด็กที่เป็นกลุ่มพิการเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นในข้อนี้ซึ่งพอข้อ
อืม
23 เนี่ยก็เหมือนกับยกเอาอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการเนี่ยมาใส่เอาไว้มันก็เชื่อมโยงกันมันจะเป็นการทำงานลักษณะแบบนี้นะครับ
พิการ CRPD อ่า ค่ะ อ๋อปัญหาในเรื่องของการถูกล่วงละเมิดเนี่ย
ครับ ครับ
ยังไงบ้างอะคะ
ครับล่วงละเมิดก็มีหลายแบบมากเลยนะครับก็คืออาจจะสะท้อนในมุมของการถูกกระทำรุนแรงต่อเด็กเนาะซึ่งมันมีการกระทำรุนแรงทั้งทางร่างกายทางจิตใจนะครับแล้วก็ทางเพศนะครับซึ่ง
ล่วงละเมิดใน อ่า อืม
ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นในหลายๆคดีหรือว่าหลายๆมิตินะครับ
อย่างเช่นทำร้ายร่างกายถูกตีถูกอืม
ถูกตีใช่ครับถูกตีถูกทำร้ายที่โรงเรียน
อืม
นะครับถูกซ้อม นะครับถูกบูลลี่กัน
อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะรุนแรงมาเรื่อยๆนะครับอาจจะถึงล่วงละเมิดทางเพศ
ล่วงละเมิด
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการดุด่าหรือทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะถือว่าเป็นการกระทำรุนแรงต่อเด็กเช่นเดียวกันตอนนี้มันมีเรื่องของความรุนแรงในโลกในรูปแบบที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์แล้ว
อะไรอะคะ
นะครับก็อย่างเช่นบูลลี่นะครับหรือแม้กระทั่งการถูกล่วงละเมิดถูกหลอกแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ
อ๋อ อ๋อโดยใช้ออนไลน์สื่อโซเชียล
ถูกหลอก ใช่ใช่ครับอาจจะคล้ายๆตอนนี้เรื่องของอะไรนะ
อ๋อ
ที่เข้ามาเป็น romance scam บ้างที่เข้ามาแฝงตัวเข้ามาแล้วทำเป็นคนจะมาทักทายทำมาจะมาจีบมาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หลอกให้เด็กเนี่ยถ่ายภาพ
อืมทักทาย อ๋อ
ตัวเองแล้วก็แชร์ไปแล้วเอารูปไปขายหรือว่าบังคับข่มขู่แบล็กเมย์แล้วก็นำไปสู่เรื่องละเมิดทางเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะพูดถึงบริบทของออฟไลน์ทางกายภาพกันอย่างเดียวใช่ไหมครับเรื่องการถูกทำร้ายอะไรก็กายภาพรุนแรงไม่ทั้งทางเพศก็กายภาพ
อ๋อ โอ้ ใช่ค่ะใช่ใช่ อ๋อรวมอยู่ในอันนี้ด้วยเนาะมันเป็นรายละเอียดโอ้โห
ตอนนี้มันเริ่มผสมผสานกันเป็นโลกเดียวกันของเราแล้วนะครับซึ่งก็มีความท้าทายในแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นในส่วนของสภาพปัญหาเช่นเดียวกันขออนุญาตขยายความนิดนึงจริงๆความเสี่ยงในโลกออนไลน์ของเด็กๆเนี่ยซึ่งมันเชื่อมมาโลกออฟไลน์ด้วยเนี่ยมันมีอยู่4อย่างนะครับมันมีเรื่องของ
อะไรบ้างคะ
หนึ่งก็คือเรื่องของคอนเทนต์เนื้อหาครับ เด็กเองไม่ว่าจะเป็นเด็กธรรมดาเด็กพิการเด็กทุกๆกลุ่มเองพอเราอยู่บนจอเรามีสิทธิ์เข้าไปในดูเนื้อหาอะไรก็ได้
อืม
นะฮะเนื้อหาทางเพศเนื้อหาความรุนแรงเนื้อหาการบูลลี่คนอื่นหรือสื่อที่มันไม่เหมาะสมกับเด็กอันนี้เป็นความเสี่ยงแบบหนึ่ง2เรื่องของ
อืม
contact ก็คือการถูกเข้าหาไงครับผ่านสื่อพวกนี้ก็อย่างตัวอย่างที่คุณอุ๋ยพูดเมื่อกี้
เพราะมันง่าย อ่า
นะครับแฝงตัวเข้ามาใช้ Account ปลอมเข้ามาอะไรต่างๆเข้ามาถูกหลอกถูกอะไรต่างๆง่ายมากอันที่3 conduct ก็คือการที่ตัวเองไปทำเองเหมือนอย่างบางทีเราไปบูลลี่คนอื่น
อ๋อ
ใช่ไหมฮะโดยที่เราไม่รู้ หรือว่าเราไม่ให้เห็นผลกระทบที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะร้ายแรงกว่านั้น
อ่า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 ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเด็กๆเองยิ่งเด็กๆรุ่นใหม่ๆเองเนี่ยจะมีความคิดแบบค่อนข้างจะมีสิทธิความเป็นอิสระในการถ่ายภาพตัวเองฉันจะแชร์ใครก็ได้แต่จริงๆแล้วผลลัพธ์หรือผลถ้ามันไปในมือของอาชญากรอะไรต่างๆเนี่ย
อื ม อืม
มันส่งผลกระทบมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าอะไรที่มันอยู่ออนไลน์มันลบไม่ได้ นะครับมันเป็น digital footprint และสุดท้ายคือ
อืม อืม
contract ก็คือเวลาเราไป ร่วมเขาเรียกสมัครสมาชิกหรือไป subscribe ไปสมัครนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาจะให้เรากดยินยอมใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเราให้เขาใช้ข้อมูลของเขาของเราเองในการทำอะไรก็ได้ทำยังไงข้อมูลของเด็กจะเป็นส่วนตัวและไม่ถูกเอาไปใช้จริงๆในการเรื่องของกลไกการตลาดใช่ไหมครับอาจจะเอาไป
อืม อืม ค่ะ
พัฒนาอัลกอริทึมอะไรที่มันเกิดผลเสียกับเด็กอะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของภาคธุรกิจค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมอันเดิมเราก็มองว่ามันก็แก้ปัญหายากแล้วนะในส่วนของออฟไลน์พอมาพูดถึงรายละเอียดของออนไลน์เนี่ยโอ้โหมันแทรกซึมทุกวินาทีเลยนะที่สมมุติว่าเด็กๆได้ดูเด็กในที่นี้ก็จะเป็นทั้งเด็กทั่วๆไปและเด็กพิการเขาก็มีมือถืออยู่กับตัวเนาะ
ขึ้น ครับ ใช่ครับครับ ใช่ครับ แทรกซึม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เหมือนความอันตรายมันอยู่ใกล้ตัวมากๆเลยอะ
ใช่ครับครับผม
สถิติเด็กไทยทั่วไปล่ะคะมีอุปสรรคในการเข้าถึงการคุ้มครองยังไงอะคะ
ครับอันนี้ผมอาจจะต้องอย่างที่คุณอุ๋ยถามนะครับผมโฟกัสในมุมของการปกป้องคุ้มครองซึ่งพูดถึงเรื่องของเด็กถูกล่วงละเมิดถูกทำร้ายถูกสมานผลประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืมอืม
นะครับต้องบอกก่อนว่า มันมีความท้าทายมากๆเลยในส่วนของข้อมูล กระทรวงพม.เคยบอกว่า ตัวเลขเคยเก็บ3ปีย้อนหลัง ท่านนับง่ายๆก็คือเด็กถูกทำร้ายวันละคนนะครับ
อ
อย่างเรื่อืงออนไลน์เนี่ยยูนิเซฟเคยทำ
ม
study นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเด็กถูกล่วงละเมิดแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศออนไลน์เราพบว่า 9% ของเด็กอายุ 12-17 ปีในประเทศไทยนะครับ
โอ้
เคยถูกล่วงละเมิดแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศออนไลน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งมาแล้วนั่นหมายถึงแม้กระทั่งส่งภาพลามกอนาจารที่ตัวเองไม่อยากได้มาหรือโหดที่สุดก็คือการถูกหลอกถ่ายภาพและถูกล่วงละเมิด
อืม
9% ของเด็ก 12-17 ก็เทียบได้ประมาณอย่างต่ำ 400,000 คน
โอ
คือปัญหามันรุนแรงซึ่งก็คิดว่าน้องๆที่เป็นเด็กพิการเองก็อาจจะอยู่ในตัวเลขตรงนั้นด้วยเหมือนกันแต่เราไม่เคยมีตัวเลขที่มันชัดเจนได้อย่างคุณอุ๋ยถามผมวันนี้มีเลขถูกทำร้ายกี่คนเนี่ย่
้ อ่าอ่าอ่า อ่าใช
ก็ต้องพม.ก็ต้องหมายว่า ในส่วนของบริการเองตอนนี้มีเข้าบริการกี่คนนะครับหรือว่าสาธารณสุขเองตัว OSCC ก็อาจจะบอกว่ามีเด็กเข้ามาในโรงพยาบาลตอนนี้กี่คนปีนึงกี่ตัวเลขเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันค่อนข้างกระจัดกระจายแล้วมันไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนแต่มันก็มีตัวเลขหลายๆชิ้นที่สะท้อนว่าปัญหามันรุนแรงอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอย่างเช่น
อืม จากหลายๆที่พอ
จากหลายๆที่เราก็ต้องเอามาประมวล
ประมวลดูมันน่าจะเพิ่มขึ้นจำนวน
ใช่ครับใช่ครับอย่างพม.เคยบอกว่าอย่างน้อยวันละคนแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นผมยังเชื่อว่าเป็นยอดของภูเขาน้ำแข็ง
โอ้ที่โผล่มาให้เห็นเท่านั้นนะคะ
ยังมีตัวเลข ใช่ตัวเลขของคนที่ยังไม่ได้รายงานหรือแจ้งเหตุหรือแจ้งเหตุแต่อาจจะไม่เข้าไปถึงบริการหรือเหนื่อยสุดท้ายท้อไม่ได้
อ่าใช่ใช่
เข้าถึงระบบบริ่การอะไรต่างๆก็มีอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขต่างๆบ่งชี้เนี่ยเราพยายามจะทำงานด้านนี้กันอยู่เหมือนกันในการที่จะทำให้ตัวเลขมันชัดเจนเพราะว่าถ้าตัวเลขชัดเจนนั่นหมายความว่าเราจะทราบว่าปัญหามันรุนแรงขนาดไหน
ใช อืม อ๋อ
ต้องการทรัพยากรต้องการความช่วยเหลือปัญหามันสำคัญแล้วนะแต่พอตัวเลขมันอาจจะชัดแต่ว่าอาจจะไม่สะท้อนนะครับในส่วนไปถึงฝ่ายนโยบายเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดในตัวมันเองเหมือนกัน
อืม อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าทราบตัวเลขที่มันชัดเจน
นะครับ ครับ
เราก็จะสามารถทราบถึงสาเหตุได้ด้วยว่า
ใช่ครับ
มาจากสาเหตุอะไรมากที่สุด
ถูกต้องครับถูกต้องครับเหมือนอย่างตัวเลขน้องๆที่ตัวเลขคนพิการจะมีใช่ไหมครับกรม
อืม
ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเขาก็เก็บตัวเลขอยู่นะครับแต่ถ้าไปดูในเว็บไซต์จะไม่มีตัวเลขคนพิการที่ถูกทำร้ายเลย
คุณภาพชีวิต ค่ะ ค่ะ ล่วงละเมิดอืม
นะฮะอันนี้ก็ตัวเลขเรียลไทม์นะครับตัวเลขข้อมูลดีมากเลยเพียงแต่ว่าถ้าเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดนึงผมคิดว่ามันน่าจะช่วย
อืม มัน มัน มันน่าจะเป็นทั้งสองทางด้วยไหมคะอย่างอุ่นก็เคยคุยกับผู้ปกครองของเด็กที่เป็นเด็กพิการแล้วถูกล่วงละเมิดเขาไม่กล้าไปแจ้งความ
ครับ
เพราะว่าเป็นคนข้างบ้าน
ครับ
ก็เลยไม่แจ้งความแล้วก็ถือว่าคนเด็กพิการก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็เลยปล่อย
ครับ ครับเห็นด้วยกับคุณอุ๋ย
และอันนี้ก็เลยไม่เกิดสถิติขึ้นในการแจ้ง
เห็นด้วยมากๆเลยครับเพราะว่าตัวอาจจะด้วยข้อจำกัดด้วยความที่คนในบ้านเราอาจจะเป็นคนพิการด้วยส่วนหนึ่งแล้วความสัมพันธ์ใกล้บ้านอะไรต่างๆด้วยเหล่านี้ครับก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณอุ๋ยพูดจริงสองทางนะครับไม่มีตัวเลขด้วยแต่เราก็อยากให้ตัวเลขมัน
สถิติ อืม อื ม อืม
มันสะท้อนมากขึ้นเหมือน่กันเพราะฉะนั้นก็มีการรณรงค์ให้รายงานแจ้งเหตุเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช ใช่ ใช่ใช่
เบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆสายด่วนอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้แจ้งจากข้อมูล study หลายชิ้นบอกว่าคนแจ้งก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในระบบ
อืมกลัว
ว่ารักษาความลับหรือเปล่าหรือว่า
ใช่
ระบบอาจจะไม่ค่อยใช้ friendly ไม่ได้เป็นมิตรหรือเปล่าตำรวจอาจจะถามอะไรต่างๆแต่ถ้ามันไม่มีปัญหามันจะไม่ถูกปรับปรุงถ้าปัญหาไม่ถูกสะท้อนจะไม่ถูกปรับปรุงหน่วยงานก็ต้อง
ใช่
proactive ในการที่จะเก็บข้อมูลหรือทำให้จัดให้มีฐานข้อมูลขึ้นขณะเดียวกันพวกเราเองประชาชนธรรมดาเองก็ช่วยกันได้ในมิตินั้นนะครับ
ต้องช่วยกัน แล้วในส่วนของการป้องกันการล่วงละเมิดล่ะคะ
ครับ
ทั้งเด็กทั่วๆไปแล้วก็เด็กพิการเรามีวิธีในการป้องกัน
ครับ การป้องกันสมัยก่อนอาจจะหมดวันนี้เราพูดออนไลน์ออฟไลน์ครับเยอะสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นออฟไลน์เนี่ยเราก็จะพูดถึง
อ่าค่ะ
safe touch ก็คือ ส่วนไหนที่แตะไม่ได้ไม่ให้คนอื่นมาแตะนะคนทำงานเรื่องเด็กเนี่ยเราจะชินพวกนั้นเนอะห้ามแตะ
อ่า เด็กทั่วๆไปกับเด็กพิการก็สอนเหมือนกันใช่ไหมคะอ่า
ก็สอนเหมือนกันใช่ไหมครับครับผมเพราะทีนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันเชิงป้องกันเองอะครับถ้าเป็นเรื่องดิจิทัลเราพูดถึงการรู้เท่าทันคือการใช้เทคโนโลยีแบบระมัดระวังด้วยรู้ว่าต้องตั้ง password ยังไงด้วยรู้จะต้องไม่ไปบอก
อื ม
password ให้ใครนะหรือว่าใครมาหลอกอะไรต่างๆอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลเด็กๆที่ยังอายุน้อยอยู่ก็อาจจะต้องเลือก
ครับ
channel ที่เขาเข้าถึงได้ที่ไม่อันตรายกับเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ขณะเดียวกันก็มิติของการป้องกันเนี่ยมันอาจจะได้หลายแบบเหมือนกันแต่ถ้าเราเริ่มจาก เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยครับหนุ่ยคือ
อืม
ถ้าครอบครัวมีความอบอุ่นนะครับมีสัมพันธภาพที่ดีเนี่ย
อ
นะครับอืย่างน้อยถ้า
ม
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เอ๊ะหรือว่าลูกๆเอ๊ะแล้วมาบอกพ่อแม่ทุกอย่างมันจะจัดการได้ก่อน
อืม
นะครับ
อืม
แต่ถ้ามันอาจจะมีระยะห่างหรือครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ถูกเด็กถูกทำร้ายล่วงละเมิดเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิติของการป้องกันเองเนี่ยระดับครอบครัวก็ทำกันได้นะครับคนรอบตัวเด็กก็สำคัญเช่นเดียวกัน
อ่า ชุมชน
คุณครูด้วย
คุณครู
นะฮะคุณครูที่โรงเรียนเองมีจากเคสมันเกิดขึ้นมีหลายๆเคสที่เด็กแจ้งคุณครูแต่ไม่แจ้งพ่อแม่ ซึ่งคุณครูก็จะช่วยเหมือนกัน
อื มอื
นะครับในส่วนนั้นชุมชนเองนะครับเราอาจจะชินกับวัฒกรรมคุณป้าข้างบ้านซึ่งอาจจะเชิงลบๆหน่อยแต่ผมว่าคุณป้าข้างบ้านเราเปลี่ยนวัฒกรรมนั้นให้เป็นเชิงบวกไปเลยว่าคุณป้าข้างบ้านช่วยดูนะครับช่วยกันเอ๊ะเพราะบางครั้งเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าเราไปชินกับโอ้อันนี้มันเรื่องของบ้านนั้นอันนี้มันเรื่องของสามีภรรยา
ม อ่า ก็ดีนะ อ่า อ่าไม่ใช่เรื่องของฉันอย่าไปยุ่งเลย
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันซึ่งจริงแล้วเรื่องของเด็กมันเป็นเรื่องของทุกคน
จากการทำงานของคุณสันติตลอดเส้นทางที่ทำงานมาเนี่ยคิดว่า วิกฤตอะไรที่เป็นวิกฤตที่ใหญ่สุดสำหรับเด็กไทย
วิกฤตในส่วนของการทำงานด้านคุ้มครองเด็กเองนะครับผมโฟกัสไปที่การคุ้มครองเพราะว่า
คุ้มครองค่ะ
เรารู้สึกว่าเรื่องของความการปกป้องคุ้มครองเด็กให้ปลอดภัยแล้วก็เติบโตมาได้อย่างเต็มศักยภาพของตัวเองเนี่ย ยังไม่ได้รับการดูแล
อื
เพียงพอจากฝ่ายนโยบาย
ม อืม
นะครับซึ่งอย่างยูนิเซฟเองเราทำงานกับฝ่ายนโยบายเยอะเราอยากให้เจตจำนงในการทำงานเรื่องนี้เต็มที่นะครับแล้วก็จริงจังมากขึ้นด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันคือไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าหน่วยงานไม่ได้ให้
อืม
หน่วยงานให้ความสำคัญเพียงแต่ว่าเรื่องของ การทำให้เรื่องของทางนโยบายไปสู่การปฏิบัติเนี่ยเราจำเป็นจะต้องอาศัยหลายๆส่วน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของหน่วยส่วนกลางเองผู้บังคับบัญชาเองทรัพยากรการทำงานติดขัดอะไรไหมขาดเหลืออะไรไหมควรจะต้องได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดูแลยังไงไหม อันนั้นก็สำคัญนะครับทำอย่างไรครับคำถามคือทำอย่างไรให้เรื่องของ
อืม
วาระของเรื่องเด็กเป็น agenda ที่มันสำคัญจริงๆพอๆกับเรื่องเศรษฐกิจ
อืมเพราะ
นะครับถ้าเราบอกว่าเรื่องเศรษฐกิจสำคัญนะครับ
ไม่เพราะจริงๆเราทุกคนก็ได้ยินกันมาตลอดว่าเด็กคืออนาคตของชาติ
ใช่ครับ
เด็กคือเหมือนทรัพยากรที่สำคัญแต่เราไม่ได้โฟกัสเรื่องเด็ก
ใช่
มาเป็นวาระแรก
ครับก็คือผมว่ามันส่วนของเนื้องานน่ะที่อาจจะยังดูเป็นข้อท้าทายอยู่เรามีวันเด็กนะครับเรามีอะไรต่างๆเหล่านี้แล้ววันเด็กเนี่ยโอ้โหทุกคนก็ไปจัดงานแต่เราจบความสำคัญที่วันนั้นเหมือนกันแล้วอีกวันหนึ่งเราก็ไปใช้ชีวิตตามปกติกันต่อใช่ไหมครับ
อื ม อ่าใช่ ใช่ ทุกคนทุ่มเท ใช่ เปลี่ยนวันแล้ว
คิดว่าจะทำยังไงให้มันมีระบบอะไรที่มันจะช่วยเหลือดูแล
อืม
เรื่องของคุณภาพชีวิตของเด็กได้อย่างเต็มที่แล้วก็จริงจังมากขึ้น
อืม อืม
นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การเปิดพื้นที่ พอมันเป็น agenda เป็นวาระสำคัญเนี่ย ภาครัฐผมเชื่อว่าก็ทำงานส่วนเดียวไม่ไหวเรื่องของเด็กเป็นเรื่องของทุกคนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดพื้นที่ให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยกัน
อืม
ภาคองค์กรพัฒนาเอกชน NGO ภาคเอกชนเองก็สามารถดูแลเด็กๆได้เพราะจริงๆแล้ว
อืม
คนทำงานของภาคเอกชนก็คือพ่อแม่นี่แหละครับใช่ไหมครับเขามีลูกเขามีอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆถ้าภาคเอกชนลงมาด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
CSR เขามาเน้นเรื่องการทำงานกับเด็ก่มากขึ้นอันนี้ก็อาจจะช่วยได้นะครับภาคเอกชนผมรวมถึงภาคธุรกิจที่ตะกี้พูดถึงเรื่องออนไลน์ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของแพลตฟอร์มต่างๆเจ้าของโซเชียลมีเดีย
ใช อื
เจ้าของบริษัทอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเหล่านี้เขาเข้ามาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยออนไลน์ของเด็กๆได้
ม อื
เรื่องแบบนี้ครับก็คือจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกคนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ถึงจุดนั้นมันยังเป็นความพยายามอยู่เราอาจจะมองว่าโอ้โหที่เราคุยกันมาเนี่ยมีแต่ปัญหาเนาะแต่มันก็มีจุดเกาะเกี่ยวที่จะเป็นโอกาสนะครับรวมถึงพื้นฐานของสังคมเราด้วยที่จริงๆแล้วลึกๆเราช่วยเหลือดูแลกันอันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญจริงๆครับปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแคมเปญนะครับการรณรงค์ระดับชาติขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเราตั้งชื่อแคมเปญนี้ว่าสงสัยไว้ก่อนอันนี้มันจะมีหน้าเว็บไซต์นะครับท่านผู้ชมอาจจะพิมพ์คำว่าสงสัยไว้ก่อนยูนิเซฟก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นหน้ามันจะมีหน้าเว็บไซต์อยู่แล้วหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีทั้งวิดีโอคลิปซึ่งจำลองสถานการณ์ครับว่าเหมือนเป็นเด็กผู้ชายนะครับมีเด็กผู้หญิงมาเรียกนะครับหน้าบ้านแล้วก็ไว้ให้เข้ามาในบ้านแล้วก็เหมือนถูกหลอกให้
ม อืม อ่า อืม
ถอดเสื้อถอดกางเกงถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยเราเนี้ยคือมันเป็นการจำลองว่า
อ๋อเหรอคะมีอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ย อ๋อดีจัง
มีเหมือนมีน้องผู้หญิงหน้าตาน่ารักมาหลอกแต่จริงๆแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นคือผู้ชายที่หลอกเอารูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสื่อเนี้ย
อ๋อ
น้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆคนพิการเองหรือว่าน้องๆกลุ่มไหนเองก็สามารถเอาไปใช้ได้คุณครูก็ไปใช้ได้ครับแล้วก็จะมีเราเรียกว่าควิสหรือข้อคำถามเพื่อที่มันจะมีคำถามเหมือนจำลองสถานการณ์นะครับคุณอุ๋ยว่า
อืม
ถ้าน้องได้รับการติดต่อมาจากแฟนเก่าให้ส่งรูปลับเฉพาะไปน้องจะส่งไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีทางให้เราเลือกตอบแล้วพอเราเลือกตอบเนี่ย ระบบมันจะประมวลว่า ความเสี่ยงมันมากน้อยแค่ไหนครับผม
อันนี้เป็นวิธีป้องกันเบื้องต้นเลยเนอะสำหรับทุกๆคนที่สามารถไปร่วมกันแชร์ได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นครูหรือเป็นป้าข้างบ้านสามารถเอาไปแชร์ได้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
สุดท้ายอยากให้คุณสันติฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะ
ก็ ในมุมของคนทำงานด้านเด็กเองเนี่ยเรามี เขาเรียกว่าอะไรคติพจน์หรืออะไรต่างๆซึ่งจริงๆมันมาจากแอฟริกานะครับเขาพูดถึงว่าคือ มันต้องใช้ คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยในการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่ง
อืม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 
นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าอันนี้ยังใช้ได้อยู่ คือเด็กเนี่ยหลายๆครั้งที่เราทำงานเราอาจจะมองว่าก็เป็นหน้าที่ของครอบครัวสิหรือเป็นหน้าที่ของคุณครูสิอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วคิดว่าจริงๆอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ถ้าเราร้อยเรื่องราวเข้าไปด้วยกันผมก็ยังมองว่า มันเป็นเรื่องของทุกคนจริงๆและทุกคนื
อ ม
มีโอกาสที่จะช่วยเหลือ หรือว่าดูแลหรือว่าปกป้องเด็กๆในชุมชนในครอบครัวของเราในชุมชนของเราเด็กๆทุกคนได้อะครับถึงแม้เขาจะไม่ได้รู้หรือว่าญาติพี่น้องเราเลยก็ตามนะครับก็นะครับต้องใช้คนทั้งหมู่บ้านจริงๆครับในส่วนนี้ครับ
อืม อื ม ค่ะ
ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าเหมือนพี่เขาก็อาจจะมี connection เหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับแม่ๆเพราะว่าเสียงของแม่เนี่ยมันเป็นเสียงอาจจะไม่ดังเนาะเสียงของแม่ๆพวกแม่ๆเนี่ยเป็นเสียงที่ไม่ดัง แต่ของพี่เขาอาจจะมี connection มีคน สามารถที่จะผลักดันอะไรเป็นกระบอกเสียงให้กับแม่ๆทำให้คุณภาพชีวิตของคนพิการ ซึ่งไม่ใช่แต่แม่ๆนะคนพิการทุกคนแล้วก็คนอื่นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในการดำรงชีวิตนะคะ เหมือนแม่ๆเนี่ยไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่คิดในใจหรือในคุยกันในกลุ่มผู้ปกครองที่เป็นมีลูกพิการเท่านั้น ถ้ามีคนที่นำข้อคิดเห็นหรือเสียงของแม่ๆเนี่ยไปบอกต่อ ไม่ต้องอาจจะบอกต่อ คนต่อคนต่อคนอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะไปได้ไกลอะค่ะ
ดีใจที่ยังมีคนเล็งเห็นว่าเขาเข้ามาคุยกับเราเอาปัญหาจริงๆของเราเพื่อที่จะนำไปเสนอผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ทางด้านนี้ที่เกี่ยวกับทำงานโดยตรงกันด้านนี้ค่ะทำให้เราแบบอาจจะมีในอนาคตอาจจะเรื่องที่เราเสนอไปได้ทำให้มันเป็นจริงเกิดขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ทั้งต่อครอบครัวเราแล้วก็คนอื่นๆที่ได้รับผลจากเรื่องที่เราคุยไปเนี่ยค่ะ